สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านค่ะ บ่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคนทุกท่านค่ะ วันพ่อแห่งชาติแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคนลาว ทำไมถึงได้ตื่นเต้นแล้วก็อวยกันจังเลยค่ะทุกคนเนาะ มื้อนี้แพรวากะสิมาขอเว้านะคะ แบบนี้ก็ได้เหรอคะทุกคนนะคะ คนลาวที่เขามาทำงานอยู่ไทยนะคะ เป็นวันพ่อแห่งชาติของคนไทยก็จริง แต่ว่าเป็นสิ่งที่เขาภาคภูมิใจแล้วก็เคารพนับถือนะคะทุกคน เคารพนับถือยังไง คือบอกเลยนะ การที่เรามาทำงานในประเทศไทยเนี่ย ไม่ว่าคนไทยจะจัดเทศกาลอันไหนก็แล้วแต่ ย่อมมีคุณค่า แล้วก็มีที่มาที่ไป แล้วก็จะสอนรายละเอียดในนั้นเสมอค่ะพี่น้องนะคะ บ่แม่นจะว่าจะเป็นวันพ่ออย่างเดียว แต่ระลึกถึงว่าบุคคลที่มีพระคุณให้สอนเรา แล้วจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ให้นักท่องเที่ยวที่ภายในและต่างประเทศได้เข้ามาเที่ยวชมเที่ยวดู ทุกคนเชื่อไหม ทุกคนเชื่อไหมคะว่าวันพ่อเนี่ย ท้องสนามหลวงอะ น้องคนหนึ่งที่แพรวารู้จักเนาะ ก็คือน้องยุนะคะทุกคน น้องบอกว่าพี่หนูไปสนามหลวงมา แล้วหนูจะเข้าไปในวัดพระแก้ว ทุกคน ทุกคนเชื่อไหมคะว่า คนรอเยอะมาก รอต่อแถว แต่ที่เยอะที่สุดคือเท่าที่น้องเห็นนะ คือชาวพม่า คิดดูค่ะทุกคนว่า คนพม่าทำไมถึงได้รักคนไทยขนาดนี้ ถึงได้รักและเคารพในความเป็นไทยขนาดนี้ทุกคน น้องบอกว่าคนพม่าเยอะมากพี่ เยอะมากๆเลย ไปยืนต่อแถวตั้ง 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง คนไปถ่าแถวต่อแถวตั้ง 3 ชั่วโมง เพื่อสิได้เข้าไปข้างใน คิดว่าจะไปพ้อยูทูบเบอร์คือกัน แต่สุดท้ายบ่พ้อค่ะ เพราะว่าคนมันหลายนะทุกคน พ้อแต่นักท่องเที่ยว โอ้โห และสิ่งที่เขาเห็นน่ะ คือเยอะที่สุดอะ คือชาวพม่าพี่น้องนะคะ แต่งตัวบ่งบอกเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย ที่เฮ็ดให้เฮาเห็น นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ เป็นหยังคนพม่าถึงให้ความเคารพรัก เพราะว่าเขาสำนึกในบุญคุณที่ชาวไทยมีให้เนาะ บ่ว่าจะเป็นพม่าหรือเชียงตุง รัฐฉานนะคะ ทุกคนเนาะ แพรวาก็เคยมีโมนะคะ ไม่ใช่ว่าเคยมีโม ก็มีเพื่อนอยู่เนาะ ก็เป็นแบบว่ารุ่นน้องนะคะ ทุกคน ก็เป็นเพื่อนใน Facebook แต่ก่อนก็เคยสัมภาษณ์ออกช่องด้วยกันนะคะ พี่น้องเนาะ นี่แหละก็คือเราเคารพรัก เขาก็จะบอกเลยว่าเขาอะชื่นชมแล้วก็รักประเทศไทยมากๆ เพราะว่าประเทศไทยนี่ให้อิหยังเขาหลายอย่างนะคะทุกคน ขนาดว่าประเทศพม่ากับประเทศไทยอะ ภาษากันคนละภาษากันเลยนะ แต่คนพม่าเลือกที่จะเรียนและก็เรียนเรียนเรียนภาษาไทยเพื่อจะให้อ่านได้เขียนเป็น และคนพม่าบอกเลยว่าเขาเก่งภาษาอังกฤษนะ และเขาก็อยากมีภาษาไทยอีกภาษาหนึ่งที่เขาอยากจะเป็น เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขาบอกว่าในชีวิตนี้ไม่ขออยากจะทำงานที่ไหนแล้ว เอาแค่ไทยเท่านั้น เพราะว่าไทยเนี่ยดีที่สุดสำหรับเขา ทุกคนเห็นบ่พี่น้องนะคะ ดราม่าลาวจะบ่อยหลาย แต่ว่าการเว้า การสื่อสาร การเจรจา การคุย คนลาวกับคนไทยคุยกันง่ายที่สุด ไม่จำเป็นต้องเรียน แต่ทำไมถึงมีดราม่ากันเยอะจัง แต่แตกต่างกับคนพม่านะคะทุกคน แม่นบ่ ทำไมเขาถึงได้หลงรักประเทศไทย คนไทยมากมายขนาดนี้ อันนั้นคือสิ่งที่เราน่าคิด แล้วสรุปเรื่องง่ายๆคือ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับวันพ่อแห่งชาติ เพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์แพรวาว่า แพรวา วันพ่อก็คือวันพ่อ แล้วจะเกี่ยวอะไรกับพ่อของแพรวาที่แพรวาพูดถึง ทุกคนคะ แพรวาบอกเลยว่า ตั้งแต่วันแรกที่แพรวาเข้ามาอยู่ในไทย ทุก 5 ธันวา วันที่ 5 ธันวามหาราชคือเป็นวันคล้ายวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วมีงานเฉลิมฉลอง แพรวาทำงานโรงงานเนาะ เจ้านายก็จะหยุดงานให้ แล้วเราก็ไปเลาะกินของฟรี ทุกคนจะแจกของฟรีสมัยแต่ก่อนอะไปเลยร้านไหนอะไรเขาจะมีของฟรีหมด คนไทยไปทำโรงทานเป็นฟรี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 หมดเลย และก็มีหันมีนะทุกคน และสิ่งสำคัญคือมันสอนให้เราระลึกถึงบุญคุณ ผู้ที่มีพระคุณต่อเรานะคะพี่น้อง ผู้ที่มีพระคุณต่อเฮา คือให้เฮ็ด ให้นึกถึงพ่อแม่ แล้วทุกคนเชื่อไหมคะ คอมเมนต์ FC มาคอมเมนต์แพรวาบอกว่า น้องแพรวา ลูกของพี่นะ อายุ 18 19 20 กว่าแล้ว มากอดแล้วก็มาหอมแล้วก็มาบอกว่าสวัสดี สุขสันต์วันพ่อนะครับ สุขสันต์วันพ่อนะคะ อย่างเช่นค่ะทุกคน ฝั่งตรงข้าม ที่แพรวาทำงานอยู่เนาะ วันแม่นะคะไม่ใช่วันแม่ค่ะทุกคนวันพ่อเนาะที่5 ธันวาเนี่ยวันที่5 ธันวาที่ผ่านมา มาหาแม่ที่บ้าน มาหาแม่เสร็จแล้วก็ไปหาพ่อแพรวาไม่ได้คุยนะแต่แพรวารู้ว่ามาแล้วก็คือรู้แหละเพราะว่ารู้นิสัยของน้องเขา รู้นิสัยของน้องเขาว่าเขาเป็นยังไงทุกคนขนาดวันเกิดตัวเองเนี่ย ก็ยังให้ของขวัญแม่วันเกิดแม่ก็ยังให้ของขวัญแม่นี่ค่ะทุกคนคือมีความระลึกถึงแพรวาเลยบอกว่าการที่คนลาวมาทำงานในไทยอ่ะ มันได้ประโยชน์มากมายก่ายกองเนาะประโยชน์หนึ่งคือเราได้อยู่แล้วเงินเดือนที่เราได้ทำประโยชน์ที่สองคือ ความรู้ และความประพฤติดีคิดดีทำดีในแบบที่คนไทยสอนบางคนบอกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้มีแบบดีหมดทุกคนคะทั่วโลกใบนี้มีทั้งดีและไม่ดีคุณแค่เลือกว่าจะเอาอันไหนทุกอย่างคือมันสอนเราไปในตัวหมดใช่ไหมคะ อย่างเช่น เจอเจ้านายที่ไม่โอเคกับเราเราก็อย่าไปเอาแบบอย่างเขา บางที่เจอเจ้านายที่ดีนอบน้อมมีความกตัญญูกตเวทีต่อ พ่อแม่ต่อบิดามารดาอย่างเช่นนะแพรวาไปอยู่ที่เชียงรายนะเจ้านายคนนั้นนะที่ เจ้านายคนนั้นท่านนั้นที่น้องแพรวาอยู่ด้วยบอกเลยนะคะ จะไปหาพ่อแม่ทุกวันอาทิตย์ วันเสาร์ไปหาแม่ ของภรรยาวันอาทิตย์ไปหาแม่ของสามีก็คือไปหาทั้งพ่อทั้งแม่นั่นแหละนี่ค่ะทุกคนคือแต่ละอาทิตย์อะถ้าไม่ว่างจริงๆก็คือไม่ได้ไปแต่ถ้าว่างอะจะไปแทบทุกอาทิตย์เลยพาลูกหลานไปกราบไหว้อย่างเช่นนะคะ เจ้านายของแพรวาเนาะที่ไม่ได้อยู่กับพ่อแต่ว่าเนื่องจากเป็นวันพ่อก็ต้องไปเยี่ยมไปหาพ่อก็คือไปหาทุกคนไม่ว่าจะอยู่ไกลกันขนาดไหน มันก็เลยทำให้แพรวาได้รู้ว่าเอ้ยวันนี้วันพ่อนะ เราก็ต้องให้พ่อ จากที่เราไม่ได้โทรหาพ่ออะ บ่อยๆเราก็ต้องโทรแล้วก็โทรไปบอกว่า สุขสันต์วันพ่อสบายดีวันพ่อเด้อเขาก็บอกพ่อนะคะทุกคนและแพรวาก็ถามพ่อว่า ให้เอาจะฝากเงินไปให้นะคะทุกคนพ่อก็บอกว่าอย่าพึ่งเลยลูกนะอย่าพึ่งรอก่อนยังไม่ต้องฝากมา <laughs> ก็มีการถามก่อนนะเพราะว่า แพรวาต้องฝากเงินเขาบัญชีของคนอื่นเนาะทุกคนเพราะว่าบ่ได้ฝากเงินเขาบัญชีพอโดยตรงเพราะว่ามันฝากต่างธนาคารเนาะระหว่างไทยกับลาวนะทุกคนเราก็ต้อง ฝากอีกแบบหนึ่งเนาะนั่นล่ะทุกคนคะแต่ว่าเฮาโทรไปซำนี้เฮาแค่บอกคิดฮอดบอกว่า สุขสันต์วันพ่อเพิ่นก็ดีใจแหละพ่อก็บอกว่าขอบใจหลายๆลูกขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮงเด้อทุกคนเชื่อไหมคะคำอวยพรที่ดีที่สุด สำหรับคนทำงานสำหรับคนนะสำหรับคนเป็นลูกอ่ะ คำอวยพรจากพ่อกับแม่เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด แพรวานะ ถ้าแพรวาจะตั้งใจทำอะไร จะทำอะไรก็แล้วแต่ แพรวาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ปิดบังพ่อแม่ แพรวาจะพูดกับพ่อกับแม่แล้วพ่อแม่ก็จะบอกว่า ตั้งใจเด้อลูกเด้อ ตั้งใจเฮ็ดงานเด้อ ตั้งใจเฮ็ดงาน ตั้งใจเก็บเงิน ซอยดูแล เบิ่งแยงเวียกงานให้เจ้านายนะทุกคน หรือว่าทำความสะอาดดูแลบ้านช่องให้เจ้านายดีๆ ทำดีๆ ดูแลน้องดีๆ คือพ่อกับแม่แพรวานะ ถ้าได้ยินเสียงว่าแพรวาคุยกับเจ้านาย ถ้าเราคุยอยู่ ถ้าเจ้านายเรียกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าอะไรเนี่ย คือจะวางสายเลยนะ จะไม่คุยต่อ เพราะว่ารู้ว่าเราทำงาน จะให้เวลากับเรามากๆ จะให้เราเน้นเรื่องการทำงาน และจะไม่พูดนะว่า อุ๊ย ทำไมเจ้านายเรียกบ่อยจัง จังแบบโน้นแบบนี้ ไม่ค่ะ เพราะว่ารู้ว่าเราทำงานคือทำงาน นี่เลยค่ะทุกคน คือคำสอน และมันทำให้เรามีกำลังใจว่า เออ เราต้องตั้งใจนะ คำว่าตั้งใจนะลูกอะ ที่พ่อแม่บอกอะ มันเป็นสิ่งที่แพรวาสร้างแรงบันดาลใจและสร้างกำลังใจให้แพรวาแบบมากๆ เลยค่ะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือฝากไว้นะ ไม่ได้อวยค่ะทุกคน ไม่ได้บอกว่าประเพณีของไทยเขาจัดแบบนั้นแบบนี้ คนลาวต้องแบบกระตือรือร้น ก็ต้องแบบร้องว้าวว้าว ตื่นตาตื่นใจตาม เป็นสังคมนิยม ไปเป็นคนไทยแล้ว ทั้งที่ลาวไม่มีแบบนั้นแบบนี้ เลิกคิดค่ะทุกคน อยากให้เปิดโลกให้กว้างว่ายุคนี้สมัยนี้แล้ว อันไหนที่มันดีเราก็เอามานำใช้ เอามาปรับปรุง เอามาใช้ค่ะทุกคน เอามาพัฒนาตนเองและประเทศบ้านเมือง หรือว่าบุคคลในหมู่บ้าน บุคคลในครอบครัวนะคะ ทุกคนอย่ามีอคติค่ะ โอเคเด้อค่ะพี่น้องนะคะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ แพรวาก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อจ้า ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ได้รับชมรับฟังคลิปนี้จนกระทั่งจบนะคะ ถึงวินาทีสุดท้าย แพรวาก็ต้องขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อ รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันแนวใดนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ได้พลาดทุกคลิปของน้องแพรวาจ้า ไปแล้ว สบายดี สวัสดีค่ะ